สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร ได้พัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในการให้บริการที่ดีแก่ผู้เสียภาษี และประชาชนผู้มาติดต่อ ให้สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ และรู้สึกถึงความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้การบริการเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทั้งด้านบุคลิกภาพและก็สถานที่มาตรฐาน ในการให้บริการที่ดี ก่อให้เกิดความคล่องตัวสะดวกรวดเร็ว โดยได้รับคำแนะนำจากสรรพากรพื้นที่มุกดาหาร ท่านชัชราปทุมทิพย์ และเราขอสัญญาว่าพวกเราจะ smart ยิ้มแย้ม แจ่มใส ใส่ใจบริการ เต็มที่เต็มใจให้ประชาชน เราทำได้
สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร เป็นสำนักงานในสังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่มุกดาหาร ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งของสำนักงานสรรพากรพื้นที่มุกดาหาร มีพื้นที่ให้บริการ 252 ตารางเมตร ให้บริการผู้เสียภาษี 2 อำเภอ คือ อำเภอเมืองมุกดาหาร และอำเภอว่านใหญ่ มีผู้ประกอบการนิติบุคคลจำนวน 778 ราย ผู้ประกอบการรายบุคคลธรรมดาจำนวน 17,531 ราย ได้ให้บริการอย่างเป็นมาตรฐานทั้งการพัฒนาบุคลิกภาพ สถานที่ให้บริการ กระบวนงานให้บริการ ดังนี้ 1. ด้านบุคลิกภาพของบุคลากร โดยมี แบรนด์ Personality คือ Smart ประกอบด้วย Smile ยิ้มแย้มแจ่มใส Mastery ทำงานด้วยความชำนาญ ความรอบคอบ Accountability รับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ Respectful แสดงออกถึงความนับถือให้เกียรติผู้รับบริการ Teamwork การทำงานเป็นทีม นอกจากนี้มีการแต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อย และมีป้ายชื่อแสดงตน การให้บริการด้วยความกระตือรือร้น เสมอภาครวดเร็ว กล่าวต้อนรับ สวัสดี ทักทาย พร้อมยกมือไหว้ เชื้อเชิญอย่างสุภาพอ่อนน้อม ด้วยความเป็นมิตร และยิ้มแย้มแจ่มใส สอบถามหรืออาสาให้ความช่วยเหลือก่อนทุกครั้ง รับฟังอย่างตั้งใจระหว่างสนทนาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม กล่าวขอบคุณและยกมือไหว้หลังสิ้นสุดการให้บริการ 2. ด้านสถานที่ให้บริการ ได้จัดมุมให้บริการสำหรับผู้มาใช้บริการดังนี้
หมายเลข
1. มุมบัตรคิว
36 ชิงช่อง
สำหรับการจัดให้บริการก่อนและหลัง
หนึ่งค่ะ
2. มุมรับรองสำหรับให้ผู้มารับบริการนั่งพักผ่อน เพื่อรอรับการบริการในกรณีที่ยังไม่ถึงคิวการให้บริการ 3. มุมเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มไว้บริการเช่น น้ำดื่ม โอวัลติน ชา และกาแฟ 4. มุมความรู้ภาษีอากร เพื่อให้ประชาชนผู้มารับบริการ สามารถหาความรู้เกี่ยวกับภาษีอากรได้ด้วยตนเอง 5. มุมให้คำปรึกษาภาษีอากร จะให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับภาษีอากร และการให้บริการต่างๆ เช่น การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม การยื่นแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ต 6. มุมเสียงสะท้อน สำหรับประเมินความพึงพอใจ รวมทั้งข้อเสนอแนะของผู้มารับบริการด้วย 3. ด้านกระบวนการงาน หรือขั้นตอนการให้บริการ มีป้ายแสดงขั้นตอนการยื่นแบบแสดงรายการ และชำระภาษี ทั้งรับชำระเงินสด เช็ค และรับชำระเงินภาษีอากรด้วยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ และได้เปิดช่องทางพิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นคนพิการ ผู้สูงอายุ และมีช่องทางด่วนสำหรับลูกค้าที่ถือใบ Pay-in Slip มาชำระ เพื่อความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น 4. การสนทนาทางโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่รับสายและสนทนาด้วยภาษาที่สุภาพ ชัดเจน เข้าใจง่าย ใช้คำสรรพนามที่เหมาะสม และกล่าวขอบคุณเมื่อจบการสนทนา การชำระภาษี เจ้าหน้าที่จะคอยให้คำแนะนำในการยื่นแบบ และชำระภาษีด้วยความยิ้มแย้ม แจ่มใส และให้บริการด้วยความรวดเร็ว เต็มใจและแนะนำการให้บริการในรูปแบบอื่นด้วย เช่น การยื่นแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ต การให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ที่แนะนำด้วยความถูกต้องและเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ลูกค้าได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและมีมาตรฐาน สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองมุกดาหาร ได้จัดทำการประเมินการให้บริการจากการสำรวจความพึงพอใจ ทั้งในรูปแบบของการสแกน QR Code ผ่านระบบ LINE และกล่องแสดงความคิดเห็น โดยการสัมภาษณ์ เพื่อปรับปรุงการให้บริการที่เป็นมาตรฐานการให้บริการที่ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ๋อมาติดต่อเรื่องการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
สถานที่การให้บริการเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อสถานที่สะดวกสบายนะคะเย็นชื่นใจฉ่ำใจค่ะ
ค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างไรบ้างคะ
เจ้าหน้าที่ให้การบริการที่ดีค่ะ take care ดูแลลูกค้าอย่างดีเลยค่ะมี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีให้บริการที่ดีค่ะประทับใจค่ะ
ค่ะแล้วความพึงพอใจในการให้บริการนะคะถ้าคะแนนเต็ม10จะให้เท่าไหร่คะ
ให้10คะแนนเลยค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้100คะแนนด้วยซ้ำไปค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ